สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ วันนี้น้องขวัญจะทำกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ มาดูกันเลยว่าส่วนผสมในการทำกุ้งอบวุ้นเส้น วิธีง่ายๆสำหรับครัวของน้องขวัญครัวไทยในฝรั่งเศสค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลย ส่วนผสมแรกก็จะเป็นกุ้งค่ะ วันนี้ใช้กุ้งขนาดปานกลางนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ เบคอนค่ะ สีสวยมาก สีสวยน่ารับประทาน ตามด้วยขิงซอยค่ะ พริกไทยดำ กระเทียมแกะเปลือก3กลีบค่ะ แครอทกับก้านขึ้นช่าย ตามด้วยใบขึ้นช่ายค่ะ แช่น้ำ2ก้อนค่ะ แช่น้ำทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็เอามาสะเด็ดน้ำและใส่ซอสเครื่องปรุงลงไปค่ะ ซีอิ๊วหวานตาเด็กสมบูรณ์น้องขวัญจะใช้ไป1ช้อนโต๊ะนะคะ 1ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นน้องขวัญจะตามด้วยซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ส่วนน้ำตาลน้องขวัญจะไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเขาจะมีความหวานในตัวซีอิ๊วดำหวานแล้วค่ะ เพิ่มน้ำเปล่าลงไป2ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นเราเอาวุ้นเส้นมาใส่ในภาชนะค่ะ แล้วก็คนคนคนให้ส่วนผสมเข้ากันให้สีของวุ้นเส้นเปลี่ยนนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทิ้งไว้ประมาณ 2 นาที ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมในการผัดนะคะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ 1ช้อนโต๊ะ หรือตามชอบของแต่ละคนเลยค่ะ เติมกระเทียมลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้ใส่ขิงลงไปค่ะ ขิงใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ตอนนี้น้องขวัญก็ตำได้ที่แล้วค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องตำให้ละเอียดเนาะ เราแค่ให้เพิ่มสีสันและความหอมของกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ น้ำมันเยอะเนาะ เพราะว่าเราจะเอาเบคอนไปผัด เพราะน้ำมันจะมีอยู่ในตัวของเบคอนนะคะ น้ำมันก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาส่วนผสมที่เราตำลงไปเมื่อกี้ กระเทียม ขิง พริกไทยดำ ลงไปผัดค่ะ ตอนนี้เครื่องก็หอมได้ที่แล้วนะคะ เราจะมาใส่แครอทแล้วก็ก้านขึ้นช่ายลงไปค่ะ ใครไม่ชอบแครอทไม่ต้องใส่นะคะ แต่บ้านน้องขวัญเขาชอบผักกันเนาะ บ้านน้องขวัญชอบกินผักกันก็เลยเพิ่มแครอทลงไปเพื่อสีสันด้วยค่ะ ขั้นตอนนี้น้องขวัญจะใส่กุ้งลงไปค่ะ เพราะว่าส่วนผสมที่ผัดอยู่ตรงนี้มันหอมได้ที่แล้วนะคะ
น้องขวัญก็จะใส่กุ้งลงไปนะคะ เพราะว่าเครื่องที่เราผัดหอมได้ที่แล้วเนาะ
เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปน้องขวัญจะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ เราจะปิดฝาและตุ๋นไปประมาณ 3-4 นาทีนะคะ ได้เวลาเปิดแล้วค่ะ ก็เติมขึ้นช่ายลงไปนะคะ ปิดฝาค่ะ ทิ้งไว้อีกประมาณ 3 นาทีนะคะ ถึงเวลาเปิดหม้อแล้วค่ะ เรามาคนกันนะ น่ากินไหมคะ หอมพริกไทยมากค่ะ น้องขวัญใส่พริกไทยลงไปเยอะเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ การทำอาหารของน้องขวัญกุ้งอบวุ้นเส้น เมนูกุ้งอบวุ้นเส้นของน้องขวัญในวันนี้
Vous avez gardé votre œil à peu près vertical. Et quand vous allez monter, vous n'allez pas trop écraser, mais quand vous allez descendre, vous pouvez écraser un peu la plume. Vous voyez? Faire ce geste-là.
Jeanne et Adèle prennent un cours de calligraphie, une façon de faire vivre cet art ancestral et de se ressourcer. Un subtil équilibre nécessaire à Myriam pour créer et reproduire des manuscrits de toute taille.
Mon travail est méditatif, en fait. Il faut être capable d'avoir un pouvoir de concentration important.
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender.